คือตอนแรกผมไม่รู้ว่าตรงนั้นน่ะมันมี18มงกุฎคือว่าผู้หญิงคนเดียวเนี่ย
อืม
ใช้ชื่อ5ชื่อเพื่อคุยกับไอ้ผู้หญิงคนเดียวใช้ชื่อ5ชื่อเพื่อคุยกับผู้ชาย5คนเพื่อเอาของฝาก
อ่า ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องดื่มกระสู้ดื่มแล้วสดชื่นเพิ่มพลังงาน MK Sport และ PP Cargo International Group สวัสดีครับมาพบกับหรั่งพระนคร Official นะครับกับรายการชอบเล่าเรื่องตอนนี้ก็มาถึงตอนที่ 3 แล้วที่ผมอยากจะถามถึงพี่โย
ครับผม
คือตอนนี้คือเรื่องของ 18 มงกุฎในการเล่นมิตรขังหญิง
โอ้โห สาหัสมาก เจอมากับตัวเอง
เหรอ
ตอนแรกไม่รู้นะ ผมอะ ติดมาหลายเรือนจำแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับการส่งของการอะไรกับขังหญิงเนี่ยมันก็มีทุกเรือนจำเนี่ย
อืม
แต่แรกๆเราแค่ผิวเผินไงตอนที่ผมอยู่ที่เรือนจำพิเศษธนน่ะ ผมก็จะมีแฟนผมที่ว่าโดนจับมาด้วยอยู่ขังหญิงใช่ไหมแล้วเราก็จะมีการส่ง เวลาเขามาจัดกิจกรรมที่ขังชายเราก็จะซื้อน้ำซื้อขนมซื้ออะไรไปฝาก
อืม
แล้วก็ บางทีเนี่ยแฟนเรา เราก็จะบอกแฟนเราบอกว่าเนี่ยเพื่อนพี่อ่ะมันอยู่คนเดียว หาขังหญิงมาคุยกับมันหน่อยก็จะติดต่อเริ่มจากการเป็นมิตร
อ่า
นอกจากมิตรเขียนกระดาษเขียนจดหมายสมัยก่อนก็ยังมีมิตรขังหญิง
อืม
ก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอหน้ากันเท่าไหร่ที่พิเศษทน หรือบางที่แต่บางที่เนี่ยเจอหน้ากันแทบบ่อยมากทุกกิจกรรมเกือบทุกวันบางที่ช่วงแรกๆอะผมอยู่นะตอนนั้นผมอยู่ที่กรุงเทพพิเศษทนเนี่ยผมมีแฟนอยู่แล้ว
อืม
ก็ติดต่อให้เพื่อนติดต่อขังหญิงอ่ะกับเราก็ติดต่อคนนี้คุยกับคนนี้ก็เขียนจดหมายน้อยหากันมั่งช่วงนั้นยังมีจดหมายน้อยได้ก็แอบทุกวิถีทาง
อืม ครับ อืม
ให้เอาเรือโดยสารไปส่งปุ๊บเดี๋ยวตกเย็นก็จะมีตอบรับกลับมาพอเปิดมาได้อ่านว่าคิดถึงมากนะ
เออ
ฝันเห็นหน้าทุกคืน
เออ
ไอ้นู่นไอ้นี่ใจจะวายแค่นี้รู้สึกดีมากแล้ว
เออ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะต้องไปเรียนหนังสือต้องเข้ามาที่ขังชายนะ อ่า โอเคครับเหมือนจะตีธงมาเรารู้เรื่องแล้วเฮ้ยอาทิตย์หน้าวันนี้เขาจะเข้ามาอบรมเขาจะเข้ามา
อืม
ทำวิชาชีพเตรียมขนมเตรียมน้ำเตรียมผ้าเช็ดหน้าฉีดน้ำหงน้ำหอมเตรียม
อืม
take care ผู้หญิงคนนี้
อ่า
พอเขาเข้ามาเราก็ต้องแต่งหล่อแล้ว
อ่า
แต่งหล่อแล้วหาทุกวิถีทางเพื่อจะดู ลุคดีที่สุดแต่เราตอนนั้นเราไม่ได้เล่นมิตรเรามีเมียอยู่แล้ว
อืม
พอเมียเรามาใช่ไหมพักพวกเราก็จะไปกับเราเลยของเนี่ยนะเป็นรถ
เออ
power เราของก็ต้องเป็นรถพอแฟนมาปุ๊บพอขึ้นไปทำกิจกรรมปุ๊บเราก็ไปบอกลูกพี่ลูกพี่ครับผมมาแฟนเข้าพอดีแฟนเข้ามาอบรมขอเจ้าที่เอาน้ำเอาขนมอะไร
อืม
เพื่อนเราก็จะพ่วงไปกับเรา
อืม
แต่ว่ามันเข้ามันก็แค่ได้พ่วงไปกับเราเพราะมันไม่ได้เป็นแฟนอย่างเราเป็นผัวเมียไง
อ่า
มันก็จะฝากเราไปแล้วอันนี้เขาก็ไปกระจายย่อยทีแล้วก็จะยืนประมาณระยะไกลหน่อยอ่ะเพื่อส่งซิกกันส่งสายตาแค่นี้พอเขายิ้มมาก็ละลายแล้วหวานเจี๊ยบ
เออ เออ เออเออเออ
รู้สึกดีแบบ ออกไปเนี่ยโดนกูแน่ละ
เออเออ
ออกไปคือปล่อยเมื่อไหร่ไอ้นั่นปล่อยก่อนจะมารับไอ้นี่คือมันเป็นความฝันที่แบบ
อืม
วันต่อวัน
อืม
เอาจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่สำหรับปล่อยออกไปแล้วได้ไปอยู่ด้วยกันจริงๆนะ
เออ
คือมันเป็นความฝันแบบเลื่อนลอย
อืม
แม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยแฟนผมปล่อยไปก่อน เมียดีกว่าอย่าเรียกว่าแฟนเมียผมดีกว่าปล่อยออกไปก่อน
เออ
แค่ช่วงระยะเวลาปล่อยออกไปก่อนไม่ถึง 3-4 เดือนเลยมาเยี่ยมประมาณครั้งสองครั้ง
เออ
แล้วก็เรียบร้อย
ไปเลยเออ
ไป แล้วจะนับภาษาอะไรกับมิตร
เออ
แต่ทีนี้ว่า ผมจะเล่าให้ฟังว่าพอผมเริ่มลึกๆพอผมเริ่มโทษนานๆแล้ว
อืม
เริ่ม จากที่ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องขังหญิงเรื่องมิตรมันเป็นเรื่องที่ห่างไกลมากเต็มที่ก็ เขียนข้ามเรือนจำส่งข้ามเรือนจำบางทีส่งข้ามเรือนจำแล้วก็รู้สึกดีๆแค่ได้อ่านน่ะ
อืม
แค่อ่านแล้วสมัยที่ผมเขียนจดหมายคุยกันกับขังหญิงเนี่ยไม่ใช่แค่จดหมายธรรมดานะเพราะว่ามันจะมีเนื้อความแล้วมันจะมีอีโมจิด้วยนะ
อืม เออ
มีอีโมจิแบบเหมือนการเล่น Facebook เหมือนการเล่นแล้วมีตัวการ์ตูนพวกผมก็จะเขียนกันแล้วก็มีอีโมจิคือขังหญิงก็จะส่งมาแล้วก็อ่านปุ๊บแค่มีประกาศชื่อรับจดหมายเราก็รู้สึกดีแล้วเพราะมันไม่ใช่ญาติพี่น้องกูแน่นอนเพราะกูไม่มีญาติ
อ่า <laughs> คือขังหญิง100%
ใช่อาทิตย์หนึ่งเนี่ยประกาศรับจดหมาย2 ครั้งเนี่ยมีแค่มีประกาศเราขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเพื่อนฝูงมันก็กิ๊กกักกิ๊กกักหมดแล้วเพราะว่าเราคนเดียวพ่วงเพื่อนไปที
อ่า
7-8 คนไปเรือนจำนู้น
เออ
ผมเคยเขียนไปคุยที่เรือนจำสุราษฎร์
เออ
เรือนจำเชียงใหม่ ไปไกลๆเลยแล้วแบบเอ้ยเนี่ย เพื่อนเราก็เหงาเนี่ยเพื่อนเราเนี่ยเพิ่งเข้ามาเลยเหงาเลยเมียทิ้งเลยตอนนี้
อืม
อยากจะหาคนคุยหน่อยชื่อนี้ชื่อนี้ มีใครสนใจไหมรูปพรรณสันฐานเดี๋ยวจะส่งรูปไปให้ดูอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งไปปั้ง
เออ เออ
เขาก็เขียน list กลับมาเลยมีอยู่4 คนมีชื่อนั้นชื่อนี้ให้เลือกแล้วขังหญิงส่งรูปมาเลยนะ
เออสี่คนให้มาเลือกเลยจะเชียร์คนั้ไหน
ท งที่เรายังไม่ส่งรูปไปเลย
เออ
แล้ว พวกนี้เขาก็ต้องการเพื่อนคุยจริงๆเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะส่งเงิน ส่งของส่งอะไรไปได้พวกนี้คือคุยแบบธรรมชาติ
อืม อืม
นี่คือมิตรธรรมชาติคือต้องการแค่ความรู้สึกดีๆเพราะบางคนโทษ 25บางคนที่ผมเจอมาโทษ25นะ
อ่า
โหส่งมาเนี่ยคือคุยกันทีแรกอะส่งมาอย่างกับนางฟ้า
เออ
เราเหลือประมาณตอนนั้นโทษเราก็ไม่เยอะเท่าไหร่เหลือประมาณปีกว่า
อืม
โหสวยมากละหุ่นดีพร้อมเสร็จสรรพนี่แหละแม่ของลูกแน่นอนแล้วถามว่าโทษเท่าไหร่บอก25ไปก่อน
เออ เออเออ
โอ้โหโทษ25ไปก่อนคัดไปก่อน
<laughs> เออ
คือเราก็ไปหาคนที่โทษไล่เลี่ยส่วนมากเขาจะหาโทษไล่เลี่ยแต่พอเราก้าวข้ามผ่านไปสู่โทษสูงๆโทษเยอะๆแล้วเนี่ย
เออ อืม
แล้วเราก็ย้ายไปหลายเรือนจำ ก็ย้ายไปพอเราย้ายไปผมไม่ตกเรือนจำกำแพงเพชรนะ ก็อีกละคนละเวอร์ชั่นกับกรุงเทพ
อืม
เนี่ย การที่ผู้ขังหญิงอะที่พิเศษทนนะการที่ขังหญิงเข้ามาในแดนชายเนี่ย ก็จะเป็นวาระใหญ่ๆ
อืม
แล้วก็พอเข้ามาเนี่ยเจ้าหน้าที่เดินตึงกำลังรัดกุมมาก
อืม
โอ้โหนายแม่เดินมา นายเจ้าที่เรานี่คือเดี๋ยวจะเฉี่ยวกันตายแน่นอนคือต้องแบบว่าโอ้โหตึงแล้วแต่ก็ได้ยิ้มกันส่งซิกอะไรกันนะแต่พอผมได้หลุดไปอยู่ที่กำแพงเพชรไม่ใช่เว้ยคือแม่งคนละอย่างเลยคือเขาตีคอกคือตีคอกคอกนึงอะ
เออ
ในแดนชายให้ขังหญิงออกมาขายของ
อ๋อสามารถเข้ามาขายของในคอกนี้ได้
ใช่คือเป็นเหมือนกรงเสือ
เออ เออ
เป็นเหมือนกรงเสือแล้วก็มีหน้าต่าง มีหน้าต่าง
อ่า
นายแม่เนี่ย จะเข้ามาคนหนึ่งหรือไม่ก็สองคนแต่เขาจะไม่สนใจหรอกเขาก็จะมานั่งดูลูกๆเขา
อ่า
พวกนี้เขาจะมาถึงเขาจะใส่ปลอกแขนมาเลยปลอกแขนแดงบ้างปลอกแขนเขียวบ้างโทษ30กว่าปีโทษ25แต่คัดเอาตัวเจ๋งมาเลยนะ
อืม อืม เออแบบหน้าตาน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คือ ขังคือคัดมาหลอกผู้ชายอ่ะขายของอ่ะพูดง่ายมีน้ำปั่น
เออ
ปั่นที่อะไรไม่รู้ไม่ได้อร่อยหรอกขายดีปั่นไม่ทันเลยน้ำแข็งหมดบ้างอะไรหมดบ้าง
เออ
มีน้ำปั่น มีขนมมีอะไรน้ำแข็งใส
อืม
มีน้ำแข็งใสแล้วก็มีพวก เบอร์อะไรเบเกอรี่
อ่า
วางเต็มไปหมดเลยคือว่า ถึงเวลาเขาจะมาประมาณสัก 11:30
อืม
11:30ในขังหญิงเขาจะรีบออกมาเตรียมของแล้วเพราะว่าพักเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวนักโทษจะออกไปจากกองงานใช่ไหมก็จะมาหาซื้ออะไรกินกัน
อ่า อืม
โอ้โหคนที่มุงเต็มไปหมดขายดีเราย้ายไปแรกๆไปกำแพงเพชรพอเราขึ้นซอยเสร็จใช่ไหม
อืม
ขึ้นขังเดียวอยู่ซูเปอร์แม็กอะไรเสร็จพอเราลงมาเนี่ยเป็นที่น่าประหลาดใจมากเลยว่าเฮ้ยเขามุงอะไรกันวะเนี่ย เขามุงอะไรกันทุกวัน
แบบลุมล้อมอย่างนี้เลยนะลุมล้อมอย่างนี้เลยนะ
เราก็ ลงมาเหยียบพื้นแล้วเนี่ย
อืม
แม่อยากจะดูจริงว่าที่นี้มันเป็นยังไง ก็มุดเข้าไปดูโอ้โหแม่งเป็นแดนศรีวิไลนี่หว่าโอ้โหขังหญิงทาปากแดงแก้มแดงผมบ๊อบยิ้มมีเขี้ยวด้วยโอ้โหน่ารักยืนปั่นน้ำแข็งไปพูดไป
เออ อืม
คือมาขายกันที 3-4 คน แล้วที่กำแพงเพชรเขาจัดกิจกรรมเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมปีใหม่หรือไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ทำบุญ
อืม
พระเข้ามาฟังธรรมหรือไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ที่มีวิทยากรเข้ามาอบรมเขาจะมีขังหญิงออกมาด้วยมาลงคือโอกาสจะเจอกันบ่อยมากกับกำแพงเพชรเนี่ย
เออคือทุกกิจกรรมเนี่ยจะมีขังหญิงเข้ามาตลอดอ่า
และกิจกรรมแม่งโคตรถี่เลยนะ <laughs> โคตรถี่เลยคือทั้งนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะเพื่อ เขามีของออกมาขายโดยขังหญิง
อ่า
ยิ่งงานพบญาติใกล้ชิดนะ
อืม
คือตู้เนี่ยวางล้อมเลยของขายก๋วยเตี๋ยวไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็แล้วแต่ขนมปังลูกชิ้นไส้กรอกล้อมญาติให้หมดเลยมีเป็นขังหญิงมันขายหมดเลยนะ
เออ
คือเดินไปทางไหนตาลายหมดเลยอ่ะคืออันนี้ก็ดีอันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ดีอันนี้ใช่
ถ้าผู้หญิงเนี่ยเอาไส้กรอกไหมคะอะไรวะผู้ชายก็รีบ
คือ แค่ช่วงพบญาติใช่ไหมพอถึงเวลา 11 โมง 11 โมงครึ่งเขาจะพักเบรกแล้ว
อ่า
เขาจะออกไปแล้วทีนี้จะเป็นรอบบ่ายช่วงเที่ยงก็นักโทษเนี่ยไปซื้อเลยไองานพบญาติใครที่ไม่มีญาติมาแต่อยากจะกิน
อ่า อืม
เอาคูปองเอาเงินเราไปขึ้นคูปองที่ร้านเดินไปซื้อช้อปปิ้งเลยผมก็ไปแม่งทุกร้านเหมือนกัน คือร้านไหนสวยร้านไหนดีจน
เออ
คือเดินเลือกไม่ถูกจริงคือเขาคัดออกมาแบบได้แบบถูกใจมากเอ๊ะทำไมนางงามแม่งเข้ามาอยู่ในเรือนจำมันหมดเป็นเพราะอะไรกันวะ
เออเออ
จริงๆนะเขางัดแต่ไอตัวที่แบบว่า
ครับ
ตัวที่เถื่อนๆก็มีออกมาแต่ว่าพวกนี้ก็ตัวแม่ตัวแบบว่าทีเด็ดของ เอาเพื่อมาหลอกล่อ
อืม อืม
ผมนี่รู้จักทางหญิงหลายคนเลยนะที่กำแพงเพชรมีคน ติดต่อมาให้มั่งแต่ผมไม่ได้ค่อยช่วงนั้นผมยังไม่ค่อยสนใจ
อืม
แล้วก็ มีขังหญิงติดต่อมาเองเลย
เออ
ว่าเจอผมแต่ก่อนเนี่ยผมอยู่ข้างในผมเล่นกล้ามไง
อ่ารอเออโอ้
โอ้โห หล่อไม่หล่อหรอกแต่กล้ามผมนี่แม่งโหเป็นแบบแม่งเป็นลูกยันขายันลูกตัวโหเป็นลูกไปหมดเลยคือเท่อะ
เออเออเออ เออ อ่า
แล้วเดินมาเขาก็จะมีขังหญิงเขาออกมาขายของนะเขาจะมาถามต่อๆกันมาว่า เฮ้ยคนนี้เป็นใครย้ายมาจากไหน
อืม
ไม่เคยเห็นหน้าเลยแต่เราบอกว่าเราเพิ่งจะลงจากซอย
อ่า อืม
จากซูเปอร์แม็กมาจากพฤติการอะย้ายมาใช่ไหมแล้วก็ลงมาแต่ว่าลายเราเยอะแต่ว่าหุ่นเราดีอะแล้วเราดูแบบเราเป็นคนวางตัวไม่เล่นอะบุคลิกเราได้อะ
อ่า อ่าอ่า
และที่สำคัญเราเป็นพ่อค้าพอมีเงิน
อ่า
ก็เขาก็มาขายของแต่เราทั้งนี้ทั้งนั้นเรารู้แล้วว่าเขาอ่ะจะมาตีสนิทเพื่อว่าเรารู้ว่าเรามีเงิน
อืม
แล้วก็มีคนรู้จักเยอะและอย่างอ่ะถ้าเราไปซื้อก็จะมีพรรคพวกไปซื้อด้วยไปอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนเรียกลูกค้าแหละ
อ่า เออเออ
หรือว่าใจหนึ่งเขาจะเล่นกับเราจริงๆว่าเราก็คิดเลยนะ
<laughs> คิดสองแง่สอง
หรือว่าใจหนึ่งเขาจะเล่นเราจริงๆว่าเราไปเราไปซื้อของนะ
เออ
เราก็เสนอหน้าไปแหละเสนอหน้าไปเหมือนกัน ไปดูว่าคนไหนอะที่เขาบอกต่อๆเขาถามหาเรามา
อืม
พอเราไปแวบแรกเขาก็ยิ้มให้เราเลยนะ
อืม
คือยิ้มแบบเป็นธรรมชาติมากแต่เราก็แบบตึงๆอยู่อะ
อืม
เราก็ไปซื้อของธรรมดาเขาก็ชวนเราคุยอะชวนเราคุยแต่เราอะที่เรายังซอฟอยู่คิดใจว่ามึงหลอกขายของกู
เออเออเออ
หลอกขายของกูแล้วไม่ใช่ไม่พอนะหลอกเพื่อนกูอีก
เออด้วยประสบการณ์ที่พี่ผ่านกระบวนการมาเยอะแล้วรู้ทันแล้วอย่า
อ่า หลอกขายของเราแต่เราก็ยังให้เขาหลอกอยู่นะทุกวันก็ไปซื้อทุกวันเงิน
อ่า
หลังๆเริ่มไม่ค่อยซื้อเริ่มเขียนจดหมาย
อืม
มาหาเริ่มเขียนจดหมายมาหาแต่ตอนนั้นผมไม่ค่อยยุ่ง ผมไม่ค่อยยุ่งก็คือว่าแต่ผมก็เห็นคนอื่นนะที่เขาแบบติดกันนะ
อืม
ติดกันแล้วก็มีส่งของส่งอะไรกันนะก็ประมาณนึงก็แบบก็ไม่ได้มีอะไร นั่นก็เป็นแค่จุดแบบเบาๆแต่ผมได้ไปที่
อืม
อำนาจเจริญ
อืม
ไปเปิดโลกทัศน์มากเลยเชื่อไหม
ตรงนี้ใช่ไหม18มงกุฎขังหญิงอยู่
เป็นอะไร ใช่ใช่ผม ทุกที่มันอาจจะมีแหละแต่ผมพวกนั้นผมยังไม่รู้อย่างที่ผมบอกเนี่ยที่กำแพงเพชรเนี่ยก็อาจจะมี18มงกุฎเหมือนกันแต่ว่าผมยังเข้าไปไม่สุด
อ่า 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 อ่าแต่ที่สุดนี่คืออำนาจเจริญ
ผมยัง ที่สุดนี่คืออำนาจเจริญคือผมไปรู้ทุกกระบวนการ
อื้อหืออยากรู้อยากรู้
ทุกกระบวนการของขังหญิง แล้วก็ผมจะบอกว่าที่นู่นเขามีการเรียกว่าพบโป
อืม
พบโปนี่คือว่า ขังหญิงอ่ะจะเดินออกมาจากขังหญิงใช่ไหม
อ่า
ขังหญิงกับขังชายอยู่ในรั้วเดียวกันติดกันเลยแค่ห่างกันหน่อยเดียวเอง
อ่า อ่า
แล้วก็เขาจะมีแบบเป็นประตูเหล็กมีเป็นประตูเหล็กแล้วก็เป็นลูกกรงตะข่ายเปิดคุยได้แตะนิ้วกันได้อะไรกันได้
โอ้โห
สำหรับผัวเมีย
อ่าผมเมียเฉพาะผมเมีย
ผัวเมียแต่ว่าไม่ผัวเมียก็ได้ เป็นมิตรก็ได้ก็คือว่าทำเรื่องขอมา
อ่า อืม
แล้วผู้หญิงเขาโอเคก็ เขาจะให้พบโปวันเสาร์อาทิตย์ผมก็ยังงงเลยนะผมงงนะบอกว่าพี่โยเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ที่นี่มีพบโปนะ เฮ้ยโปอะไรกูติดคุกมานี่10 กว่าปีแล้วกูยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยคืออะไรคือพบโป
อืม
ก็คือว่าขังหญิงกับขังชายเนี่ยพบเจอได้ผัวเมียพวกนั้นอ้าวแล้วไม่เกี่ยวอะไรผัวเมียมึงไม่ใช่ผัวเมียไม่พี่ มิตรก็ได้คือถ้าเราตีธงไปเนี่ยแต่เราเสียค่าพบโปนะ300
อื ม
เงินเข้าเรือนจำเป็นไงเป็นไง
อืม เออ
นี่คือ ผมจะอันนี้ผมอาจจะไม่เรียกว่า18มงกุฎเพราะว่ามันเป็นเงินเข้าเรือนจำและเรือนจำก็ออกมาจัดสวัสดิการให้นักโทษ
อ่าอันนี้เชิงบวกอันนี้เชิงบวกของเรือนจำ
อันนี้ อันนี้คือ มึงสมัครใจเองมึงจะไปพูดอะไรกับเขา
อ่าอันนี้เชิงบวกอ่า
เราต้องเสียเงิน300ให้ผู้หญิงคนนี้ออกมาหาเรามาพูดคุยกันแล้วก็ แต่บางอย่าง เราพูดเยอะไม่ได้มันอาจจะมีมากกว่านี้นิดหน่อย
อ่า อ่าอ่า
แต่ว่าก็ไม่ถึงกับขนาดมีอะไรกันแล้วทีนี้พอพบโปรเสร็จใช่ไหม
อ่า
ทีนี้มันเริ่มจะแบบว่าส่งของในเรือนจำขังหญิงเริ่มส่งได้
อืม
คือว่า เราสามารถที่จะซื้อของอะไรก็ได้ฝากเขาวันเสาร์อาทิตย์
อืมเช่นนมขนมอย่างนี้
ทุกอย่างที่แดนชายมี
อือหือ
และเราสามารถเนี่ยซื้อของฝากเขาได้ แล้วบางทีของขังหญิงเนี่ย
อืม
สมมุติว่าอาทิตย์เนี้ยเสาร์อาทิตย์เนี่ย นายแม่เขาเอายกทรงกางเกงใน
อ่า
ผ้าเช็ดหน้าอะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิงที่ของเราไม่มีนะเข้ามาในเรือนจำ
ครับ
เขาก็จะเอาไว้เลย3-4ตัวและเขาก็จะให้มาเก็บบิลส่งมาทางเรา
อ๋อคือซื้อเลยแต่เราจ่าย <laughs>
ได้ ส่งบิลมาก่อนเลยว่าเราโอเคไหม
เออ
ถ้าเราโอเคเราจ่ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาก็รับของแต่ถ้าคือเขารับของไปแล้วแต่ถ้าเราไม่โอเคสมมุติว่าเราไม่โอเคผมไม่จ่ายให้นะเขาก็ไปเก็บเงินที่นู่น
เออ อ่า
ตอนนี้ก็จะมี ตอนแรกอะผมไม่อยู่นะมีคนติดต่อผมมาพอสมควร
อืมอืม
คือตอนแรกผมไม่รู้ว่าตรงนั้นนะมันมี18มงกุฎคือว่าผู้หญิงคนเดียวเนี่ย
อืม
ใช้ชื่อ5ชื่อเพื่อคุยกับไอ้ผู้หญิงคนเดียวใช้ชื่อ5ชื่อ
อืม
เพื่อคุยกับผู้ชาย5คนเพื่อเอาของฝาก
อ่า
ผมไปนะผมไปเนี่ยก็จะมีพอเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นประเพณี โหยแบกของอีลุงตุงนางใครหน้าเล็กใครหน้าใหญ่ใครเป็นเจ้าพ่อเบอร์1เบอร์2อะไรก็แล้วแต่คือของฝากอยู่ที่ของฝากบางคนเชื่อไหม ของฝากผู้หญิงคนเดียวเต็มคันรถคันรถเข็นเนี่ยเต็มคันรถเลยคือมันได้หน้าตรงนี้ด้วย
อือหือ อืม
เวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยขังหญิงก็จะรอเลยคนที่จะสวยไม่สวยแล้วก็แล้วแต่เขาจะรอเลยพอมีประกาศเนี่ย ขังชายอ่ะรวมของฝากปุ๊บเขาจะไปฝากที่โต๊ะเสมียน
อืม
เสมียนก็จะนับยอดส่งไปโอ้โหเห็นไม่รู้กี่สิบคันคือขังหญิงเนี่ยรอแล้วนั่งซับมากเลยพวกเจ้าแม่บอกว่าบางคนก็ส่งทีเป็นหมื่น
เออ
บางคนแค่เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ส่งที 7-8 พันโอ้โหน้ำแพ็คเนี่ยแล้วก็น้ำเอสน้ำอัดลมขนมแพ็คขนมห่อตามมาด้วยโอ้โห
อืม อื
ของแบบและที่สำคัญนะไอ้พวกนี้ยังปลาจิวปลาสร้อยนะ
ม
ของที่สำคัญพวกครีมขวดราคาแพงๆครีมปั๊มเนี่ยนะ
อืม ครับ
จะไปซื้อแบบครีมขวดหลอดเล็กๆครีมกระจุดรุดโอ้โหหน้าบางใช้ไม่ได้อาย
เออ
ต้องหัวปั๊มโอ้ข้างในคุกหัวปั๊มนี่ไม่ธรรมดานะหัวปั๊มนี่ขวดใหญ่นี่ถือว่าแม่งเอฟมากนะ
เออ เออ
แล้วก็จะมีโฟมล้างหน้ามีสบู่มีครีมขัดขาวมีอะไรซึ่งกล่องเล็กๆกล่องนึงแม่งก็กดเข้า
อืม
3-4 พันแล้วอะ แต่ละคนก็ซื้อของกันฝากอลังการมากเลยผมตอนแรกๆผมไปเนี่ยผมก็ยังไม่ได้สนใจใคร
<laughs>
ไม่ได้คุยกับใครเลย
อืม
แต่เราดูประเพณีเราก็คิด เฮียมึงนี่แม่งอะไรวะเขาบอกว่าส่งให้เมียเอาไว้เข้าใจได้ส่งให้เมียแต่บางคนเนี่ยเพิ่งจะมาคุยกันเพิ่งจะมาจีบกันหรือว่าเจอกันอะไรเงี้ยก็เขาก็ส่งกันแล้วก็ดูเป็นประเพณีจนวันหนึ่ง
อืม
เราไปรู้อะไรดีเข้ามา คือเรารู้แบบว่ารู้ไม่ละเอียดเสร็จแล้วผมก็มีคุยนะ
อืม
ผมก็ไปเจอน้องคนหนึ่ง เขามาจากกรุงเทพแต่เราอ่ะด้วยความที่เราไปอยู่ไหนมาไหนเราเป็นพ่อบ้านกรุงเทพ เราเป็นคนกรุงเทพเรามีอิทธิพลขนาดว่าขังชายเนี่ยเราดูแลแล้วเนี่ยเราก็ยังดูแลขังหญิงด้วย ซึ่งเป็นคนกรุงเทพขอให้บอกแล้วก็มีขังหญิงอ่ะเขาฝากคือผมไปอยู่ที่นู่นอ่ะอำนาจเจริญผมต้องบอกว่าผมเริ่มมีชื่อแล้ว
อ่า อืม
ขังหญิงทุกคนรู้จักผม
อืม
ด้วยหนึ่ง หุ่นลักษณะที่แปลก
อืม
ลายที่เยอะ
อืม
แล้วก็บุคลิกอ่ะบุคลิกคือมันโดดเด่นเอาง่ายๆใครๆเขารู้จักผม
อืม อืม
เขาก็จะให้คนมาบอกขังชายว่า เนี่ยมีเด็กกรุงเทพผู้หญิงมาคนหนึ่งนะไม่มีญาติเลย
อืม อืม
ไม่มีญาติเลยแล้วตอนนี้โดนกักโควิดอยู่
อืม
ไม่มีข้าวไม่มีสบู่ไม่มีอะไรใช้มีแต่ของหลวงซึ่งมันอาจจะไม่พอใช้พอเราได้ยินแบบนี้ตอนแรกผมไม่ได้คิดอะไรนะตอนแรกผมไม่ได้คิดอะไรนะ
อืม
ผมก็โอเครู้เรื่องผมรับเรื่องไว้แล้ว เสาร์อาทิตย์ผมให้น้องๆเนี่ยจัดเลย พวกของกินกาแฟพวกของจำเป็นนะ
อ่า
เสื้อผ้า
อืม
ยาสระผมสบู่ยาสีฟันแปรงพวกนี้จำเป็นหมดต้องใช้รองเท้าแตะ
อืม
ผ้าอนามัย ยกทรงเกงในบางอย่างมีขายในนี้ผมสั่งเลยปุ้ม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 ถามว่าก็ใส่เสื้ออะไรไซส์อะไรผมสั่งไปชุดหนึ่งปุ้มไป ยังไม่เห็นหน้านะยังไม่เห็นหน้าก็ฝากไปปุ้มเสร็จปุ๊บก็ มีคนตอบกลับมามีผู้หญิงคนนี้ตอบกลับมาว่า ขอบคุณมากนะพี่พี่เป็นใครพี่อยู่กรุงเทพพี่อยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเหมือนกับมีคนเข้าไป
อืม
control เขาแล้ว
อ่า
เหมือนกับคนรู้เลยว่าไอ้เฮียเนี่ยคนเนี้ยมีคนเขามาจีบเขาเยอะมากนะเขาไม่เล่นด้วยนะเว้ยมึงเป็นใครว่ามึงมาถึงให้ตัวเอฟเนี่ยสามารถส่งของมาให้แต่ว่าเราส่งไม่เยอะนะเราส่งไม่เยอะนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เราส่งวันแรกประมาณ 3-4 พัน
อืม
คือสำหรับเราซื้อส่งไม่เยอะเอาแค่ของแม่งจำเป็นจริงๆของอะไรที่แม่ง
อืม
option เยอะๆอย่างพวกครีมทาผิวอย่างพวกอะไร
เอาไว้ก่อน
มันไม่จำเป็นไง
อ่าอ่า
เราก็ไม่ได้สนใจ
อันนี้เราส่งในฐานะแบบแถวบ้านเราอยากดูแลอ่า
แถวบ้านเพราะเขาบอกไม่มีญาติแล้วเขากักตัวอยู่มาม่าส่งยกลังมาเลยนะ
อืม อืม
พอมาม่านี่จำเป็นเขากักตัวเลยประมาณ 12-14 วันเมื่อก่อน
อืม
ก็ส่งไปเลยเราก็ยังไม่เห็นหน้าเราไม่คิดอะไร ก็กลับมาเสร็จก็กล่าวว่าเดี๋ยวพอของชุดนี้มึงหมดอ่ะญาติมึงก็คงมา
อืม
เข้าใจไหมเพราะว่าเราเข้าใจว่าอยู่กรุงเทพเนี่ยหูไปอำนาจเจริญแม่งโคตรไกล
อืม
กว่าจะธนัทจะมาก็คิดว่าน่าจะประมาณนึง
อืม
แต่ทีนี้มันมีธุรกิจเข้าไปไงมันมีพวกคนที่เขาเห็นว่าโอ้โหไอ้เหี้ยมึงสามารถที่เอาตัวเอฟที่ส่งของมาให้ได้
อืม
ก็มีคนเข้าไปจัดแต่งเลย
อืม
บอกเลยว่าเฮ้ยมันต้องประมาณนี้นะเดี๋ยวมึงต้องแต่งหน้าแต่งตาเดี๋ยวมึงต้องออกมานี่มึงต้องมาเจอกับพี่เขาปุ๊บเดี๋ยวมึงต้องคุยมึงต้องมัดพี่เขาให้อยู่นะมึงต้องแบบ
อืม อืม
คือเป็นทีมงานเลยซึ่งเราไม่รู้
เออเออ เออ
แต่ว่า เราก็อยู่ในฐานที่ไม่โดนหลอก
อืม
เพราะว่าเราส่งไปในฐานะแถวบ้าน
อืม
แต่ที่เราบอกว่า18มงกุฎที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือว่าคนอื่นที่ผมเห็นมาไอ้ตัวผมเองเนี่ย ผมรู้ เกือบโดนแต่ว่าไม่โดนเต็มแต่คนอื่นเนี่ยเขาโดนหลอกเพราะว่า เขาจะมีคนเนี้ยที่เป็นเจ้าแม่ตัวแม่เนี่ยเขาจะแจงเลยสมมุติว่ามีผู้หญิงคนนี้คนใหม่เข้ามาใช่ไหม
อืม
คนใหม่มึงเข้ามามีญาติไหมไม่มีโอเคไม่มีญาติแต่เดี๋ยวกูหารายได้มึงแต่มึงต้องแบ่งกู30 70
อ่า
มึงสนใจไหมไอ้พวกที่เข้าคุกใหม่ๆพวกรอบแรกพวกอะไรพวกเนี้ย หน้าตาดีรอฟื้นหน่อยน็อกยามารอฟื้นหน่อยปุ๊บเฮ้ยอะไรวะอะไรได้เออเอาเว้ยเราไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวเขาจัดการให้เดี๋ยวเขาก็ต่อขังชายมาให้เลย
อืม
เดี๋ยวมึงคุยกับคนนี้
อืม
เสาร์อาทิตย์ของเข้ามาเนี่ยเขาซื้อของไหมมึงสมมติว่าเขาซื้อมึง 3,000 5,000มึงก็แบ่งให้เขาไป
อืม
เท่านี้เท่านี้คือขอค่าคิว
อ่า
แต่มึงจะไม่ได้คุยคนเดียวนะ มึงจะต้องคุย5คนมึงต้องใช้5ชื่อ
อือหือ
เป็นธุรกิจเลยนี่ 18มงกุฎ
โอ้โห
และขนเข้าไปเนี่ยโหขังชายตีกันแทงกันตายนะแทงกันจะตายเนี่ยเพราะว่า ผู้หญิงคนเดียวเนี่ยคุยซ้อนกันบางทีไม่ต้องเกมถึง5คนหรอกเกม2คนสั่งซ้อนกันเนี่ยบางคนก็เดินไปส่งของอ้าวไอ้เหี้ยมัน ชื่อนามสกุลแม่งบางทีเขาเปลี่ยนชื่อมาก็จริงนะแต่ มันรู้กันได้ยังไงไม่รู้ว่ามันเช็คกันน่ะ
เออ
แล้วก็มีทะเลาะกันมีต่อยกันขึ้นซอยมีตีกันขึ้นซอย คุยกับคนคนเดียวบางทีไอ้นี่คุยเสร็จใช่ป่ะหลังไม่มีส่ง
อืม เออ
มันเลิกคุยมันไปคุยกับอีกคนนึงมันอาจจะไม่ใช้ชื่อ5คนมันอาจจะใช้ชื่อมันชื่อเดียวแหละแต่มันคุยทีละคนพอใครหมดปุ๊บมันก็เปลี่ยน
อ่า
มาหาอีกคนนึงใครหมดมันก็คุยอีกคนนึงและไอ้สองคนเนี้ยแม่งเคยเป็นเพื่อนกันแท้ๆพอไอ้เหี้ยนี่มันแม่งเหมือนแบบแม่งเหมือนกับเรื่องแย่งเมียข้างนอกเลย
เออเออแล้วก็มาตี
คือข้างในเป็นเรื่องใหญ่นะพออ้าวมึงเลิกคุยไปแล้วใช่เหรอ
เออ
กูไม่ได้เลิกแต่มันตัดสายกูเองกูว่าแล้วมันต้องมีมือที่สาม
อันน่ะคิดไปเอง
เนาะ โหตีกันชิบหายเลยแป๊บเดียวเลยเอาไม้หวนหัวแตกข้างในคือใส่กันโหไปหาลงหาเหล็กแทงกันนี่เรื่องจริงนะ
เออ เออ
คือผู้หญิงมันสามารถปั่นประสาทได้ขนาดนี้
อืมต้องระวังไว้นะโอ้โห
18 มงกุฎคือว่าเขาจะคุยเสร็จใช่ป่ะเลิกคุยแต่ว่าถามว่าคนที่คุยแบบ ชอบคอกันจริงๆมี
มันก็มีอ่า
น้อยแต่มันน้อยแล้วก็แบบว่า คุยกันแล้วเนี่ยได้ออกมาใช้ชีวิตคู่ข้างนอกเนี่ยผมก็เห็นอยู่นะทุกวันนี้มีอยู่ประมาณ2คู่แต่แม่งก็น้อย
อืมโอ้โหน้อยมาก มันปีเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เลย
มีทุกวันนี้ผมโทรคุยกันอยู่คือเขาสองคนเนี่ย เขาสองคู่เนี่ยไม่ใช่เขาสองคนเขาสองคู่เนี่ยเป็นน้องผมทั้งคู่และผู้หญิงก็เป็นน้องผมทั้งคู่แล้วออกมาเห็นคุยกันมาประมาณ
อ่า เออ
3-4 ปีแล้วแล้วออกมาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกได้จริงแล้วมีลูกมีเต้าทำมาหากินช่วยกันบู๊เนี่ยแต่ว่าแค่สอง
เออ
ครอบครัวนะแต่คุยกันเป็นร้อย <laughs> คุยกันเป็นร้อยเห็นแค่สองครอบครัวนี้นะ
เออ
แล้วผมก็จะบอกว่าเนี่ยคือเขาเป็นทีมงานเลย คือคุย และยิ่งคนไหนเนี่ยให้ขังชายเนี่ย ขังชายที่เขาเป็นคนแบบหน้าประตูคุยไปเช็คมาเอ็กซเรย์เลยว่าคนไหนเขามีเงินคนไหนที่เข้ามาสมเด็จคนไหนที่พอว่าจะจีบได้คนไหนที่มีกำลังส่งเสีย
อืมอืม อื ม อืม
ส่งรายชื่อทอดไปคัดรายชื่อแจงให้เด็กแล้วเด็กออกมาแต่งหน้าแต่งตาเพราะว่า คือเขามีกิจกรรมเยอะมาก
อืม
เขามีกิจกรรมเยอะมากออกมาได้เจอกันได้พูดคุยกัน
อ่า
ได้ ได้นั่งข้างข้างกันเอาง่ายๆซะ
เออเออ
ใส่บงใส่บาตรเจอกันได้ถ่ายรูปด้วยกันปีใหม่ก็ได้ถ่ายรูปด้วยกันได้
อืม เออ
คือสามารถใกล้ชิดอ่ะสามารถได้พูดหูแม่งเป็นอะไรที่แบบเยอะเลย
มันก็เลยต่อยอดเรื่องของทุกคนเนี่ยก็หาเงินหาทองมาส่งเสีย
ใช่แล้วผู้หญิงทอนกลับมาได้ที่นู่น
เออ
เป็นที่นู่นเขาทอนกลับมาได้เป็นกับข้าวเพราะว่าผู้หญิงเขาจะอยู่เบเกอรี่อยู่กับข้าว
อืม อืม
อยู่อะไรใช่ไหม สมมุติว่าเราทอนเราใส่ไปวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย5,000พอมาวันจันทร์เนี่ยเขาส่งมา300หูดีใจยิ่งหาย <laughs> โคตรเดินถือไม่กินเลยนะเพื่อนอ่ะเขาส่งพวก
เออ
ข้าวผัดมาแล้วก็ส่งข้าวหมกไก่มาแล้วก็เบเกอรี่พวกอะไรพวกนี้เป็นขนมปัง
อืม
gift shop สัก4-5ชิ้นประมาณ300แม่งเดินถือรอบแดนเลยนะแล้วก็มีชื่อคนส่งมา
เออ เออ
ให้กับผู้รับเนี่ยโอ้โหแม่งเดินเดิน act แบบซับมากเลยนะ คือเขาเอา ปลาเล็กมาล่อปลาใหญ่
เออเออเออ
พอมึงทอนมาใช่ไหมปั้งโหได้เดี๋ยวอาทิตย์นี้หน้าอาทิตย์เดี๋ยวเก็บเลยเริ่มเบิกตั้งแต่วันจันทร์แล้วอ่ะเริ่มเบิกตั้งแต่วันจันทร์เก็บใส่ตู้ปั้งปั้งปั้งพอเสาร์อาทิตย์ดีโอ้โห
หิ้วไปเลย
ให้เด็กในบ้านแบกกันใส่รถกันไปเลยออก
โอ้โห
พวกขาใหญ่เนี่ยผมเห็นมาเนี่ยส่งกันทีเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเกือบหมื่นเกือบหมื่นทุกอาทิตย์ถามว่าหาเงินยังไงเขาก็เป็นพ่อค้า เขาก็ปล่อยเงินกู้
เออ
เขาก็ทำสิ่งผิดกฎเรือนจำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทำยาเส้นสมัยก่อนยาเส้นนี่ขัดก็ใช้คำว่ากำไรแบบมหาศาล
อืม ใช่ เออเออ
ผมเคยเข้าไปอยู่ในวงการทำยาเส้นอยู่อะอย่างที่ผมเคยเล่าในพีอะ
อืม
แต่ว่าผมไม่ได้เจาะลึกไง
อืม
ต่อกันเข้ามาเนี่ยสั่งเข้ามาเนี่ยตั้งหนึ่งเนี่ย
อืม
ผมใช้ต้นทุนประมาณ 4,000 ซื้อมาถึง
อ่า
4,000 ถึง 4,500 ทำได้ประมาณหมื่นกว่า
อือหือ
มวนละร้อยยาเส้นในมวนละร้อยนะ
อืม
และมวนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่มวนใหญ่นะคือกระดาษนี่พอแหกออกมาเนี่ยคือเรียงเส้นที่นับเส้นได้เลยไม่กี่เส้นเองแล้วก็มวนมวนมวนสูบนี่เปรี้ยวปิดเลยนะมวนละร้อยนะ
เออ เออเออเออ
แต่ว่าผมเป็นคนไม่สูบบุหรี่อะไม่สูบยา
อืม
เวลาผมเอามาทำอะแล้วมันเกิดเพราะผมไม่สูบเนี่ยใครก็ไม่ค่อยมาขอผม
อืม
เพราะผมเองทำไว้ซื้อกับข้าวในบ้านแล้วก็ซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่ที่มันจำเป็นต้องใช้
เออ อันนี้ในยุคที่แบบเขาปราบปรามไม่ให้มีบุหรี่ยาเส้นก็เลยมีมูลค่า
มาก
เออมันก็เลยนักโทษมันก็สรรหาเอาเข้ามาจนได้
บุหรี่เนี่ยมีคนเอาเข้ามานะแต่ไม่มีใครซื้อสูบเพราะดูดไม่ถึงใจ
เออ เออมันต้องยาเส้นแล้วอ่า
ต้องยาเส้นขนาดว่าบางคนเนี่ยนะเขาเอาบุหรี่เข้ามาใช่ไหมเขาฉีกก้นกรองออกนะ เพราะว่ามวลมันใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ฉีกขยี้ใส่ใบมวนดูดไม่อร่อยกันที่เขาสูบแต่ผมไม่ได้สูบแล้วผมเลิกสูบนานแล้ว
อืม ใช่
คือขายดีมากนะขายแบบว่าคนสูบเนี่ย
นะ
มวนหนึ่งเนี่ยบางทีเขาซื้อไปเนี่ย เขาเอาไปรวมๆกันทำเป็นบาวเลยตัวยาวๆเลยแบบสารเด็กทำเป็นบาวดูกันเลยนะแล้วก็ดึงกันบางคนเนี่ยเอากระดาษต่อเลยก้นมันนะปากนี่เหลืองหมดเลยนะ
อืมอ่า อ่าอ่าถ้าลูกเรือลูกเรือสารเด็กเรียกว่าลูกเรือเอาละฮะอันนี้ก็คือเรื่องราวของ18มงกุฎนะฮะที่
แต่ยังไม่จบนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปลึกๆก่อนเดี๋ยวเอาไว้ตอนหน้าก็ได้ถ้าเวลาไม่พอ
อืม ตอนหน้าตอนหน้าตอนหน้าก็เดี๋ยวมาต่อตอนหน้าครับผมงั้นตอนนี้เราก็จะจบเรื่องราวของ18มงกุฎเดี๋ยวจะมีลึกๆอีกนะโอ้พี่โยเล่ามันมากอ่ะเดี๋ยวมาดูตอนต่อไปว่าจะเล่าเรื่องอะไรครับ
ครับผม <laughs>